มาแล้วครับ พี่จะต้องได้แชมป์พี่บอกเลยว่า คนเก่งอย่างพี่นั้นคนเก่งฟ้าประทานอย่างพี่นั้นมันตัวตึงอีสปอร์ตแล้วด่านอะไรแล้วมาด่านนี้ฮะโอ้โห นัวกันแล้วดูทรงแล้ว สบายสบายตามพี่มาพวกเราไป อาจารย์ติดจับโอ้ โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห โดดไปโดดไปไอ้ฟู โดดโอ๊ย อ่ะเกือบโบ โอ้มันแปลงร่างเป็นลูกบอลได้ด้วยดูดิ พุ่งไปแล้วครับโอ๊ย บ่อเป็นหยังบ่อเป็นหยังดอกคุณนอกสายตา ไปแล้วครับ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยสมน้ำหน้ามึงไอ้เด็กเหี้ย ว้าย เฮ้ย โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆไปค่อยๆไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เอ้ยมาว่ะ ตาย ด่านขับรถมาแล้วมาเว้ยอ่านไปแล้วครับฟูไปแล้วครับฟู ไปแล้วครับฟูไปแล้วครับฟู ตืดจะปืดจะปืดจะปืดปู๊ ไปแล้วครับฟู ไปแล้วครับฟู ไปแล้วครับสบายสบายอุ้ยสีเขียวสีเขียวไปสีเขียวดีกว่าอ่านตอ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 น ตอนขอแซงหน่อยแล้วกันนะพวกน้องชายขอแซงหน่อยแล้วกันนะครับอ๋อนอนนอนอ๋อนอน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 นี่ชนไปหนึ่งทีนอนนอน สบายใจ ฉันบอกได้คำเดียวว่าหวานเจี๊ยบ มาเด้ น้ำไม่ทันเหรอไม่เป็นไรพี่จะเอาแชมป์มาฝากว่ายังไงพวกแก โอเคสบายสบายใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแบบนี้ไม่ต้องรีบเขาจับไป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 จ้า จ้า จ้า เฮ้ยไอคอนไอเด็กเหี้ย มาได้ไง มาได้ไงจิ๊บ จิ๊บไหนไง นี่ไง นี่ไงมันเป็น โว้โว้โว้ ว้าวว้าวว้าว สบายใจ สบายใจ สบายไอ้ฟูไอ้ฟูสบายสบายโอ้โหสบายอ่ะก็สบายเกินอันนี้ เฮ้ยโอ้โหดิเชี่ยโดดไม่ขึ้นด้วยไอ้สัก ชิบหายแล้ว ว้าย สบายใจ สบายใจ สบายใจโอ้โหสบาย สบายใจ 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 สบายโอ้โหเจ้าสบายใจโอ้สบายใจ สบายใจ วู้ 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 วู้สบายใจ สบาย สบายใจ สบายใจ สบายใจเฮ้ยมึงเป็นใครไอ้เด็กเหี้ย โอ้โหสบายใจสบายใจสบายใจ สบายใจ สบายใจ